สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน คลิปนี้ป้านามารีวิวเหรียญที่ซื้อเข้ามานะคะ เหรียญเป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 ที่ 6 มีเหรียญรัชกาลที่ 4ปนมาบ้างเล็กน้อย อันนี้ได้เข้ามาใหม่นะคะโอ้ยบางเหรียญนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อย่างเหรียญนี้โอ้มีรอสอด้วยสิรอสอ121แล้วก็เป็นเหรียญที่สวยด้วยนะคะ ค่ะ ราคารับซื้อตอนนี้ก็121เหมือนกัน ค่ะที่ป้านาตั้งไว้คือเหรียญละ500 บาท แต่ถ้าเหรียญสวยๆมาสภาพสมบูรณ์ดีๆนะป้านาให้เกิน อันนี้ก็มีรอสอ ค่ะให้เกินนะคะ ค่ะ ราคาเหรียญรัชกาลที่ 4ที่ 5ชนิดราคา1 บาทค่ะ เหรียญ รัชกาลที่ 5ตราแผ่นดินชนิดราคา1 บาทรับซื้อเหรียญละ500 บาท รัชกาลที่ 4พระมหามงกุฎ ช้างในพระแสงจักรรับซื้อ500 บาท รัชกาลที่ 4พระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรรับซื้อเหรียญละ500 บาท อันนี้สวยค่ะทุกคนเนาะรัชกาลที่ 4พระมหามงกุฎเขายังสวยอยู่เลยเขาคมชัดอยู่ในช้างเขาก็โอเคใช้ได้นะดำแบบนี้ดำมีเสน่ห์เนาะดำแบบเงินอะเงินแท้เขาก็จะดำประมาณนี้นะคะสวยค่ะรัชกาลที่ 4มี3เหรียญเหรอ แต่แยกก่อนเนี่ยค่ะป้านาจะเก็บนะคะเป้าหมายของป้านาจะเก็บไว้อย่างละ1 กิโลอันนี้4เหรียญแล้วค่ะ1 กิโลกิโลนึงก็จะมีอยู่ที่ประมาณ15 กรัมคูณ น่าจะประมาณ66เหรียญน่าจะประมาณนั้น67เหรียญอ่ะเกินให้หน่อย67เหรียญลองคูณดูซิ67คูณลองทุกคนลองช่วยป้านาคูณดูนะคะ เหรียญนึงเข้า15 กรัมใช่ไหมคะ15คูณ67อ่ะเอา67แล้วกันอ่ะเอา67เหรียญค่ะจะได้ 1,000 กับ 5 กรัม67เหรียญณตอนนี้ได้57ค่ะ10เหรียญแต่ป้านาเอาเหรียญอื่นมาใส่ก่อนเหรียญนี้เขาจะหนักอยู่ เหรียญเงินที่ระลึกอื่นๆนะคะเขาจะหนักกว่าแต่เอามาใส่รวมให้ครบกิโลก่อนจะได้เก็บไว้ก่อนแล้วถ้าได้เหรียญรัชกาลที่ 5ที่ 6มาก็เดี๋ยวเอาอันนั้นออกนะคะแต่ต้องให้ได้ครบกิโลก่อนแล้วค่อยมาออก ตั้งใจจะเก็บรัชกาลที่ 5ต่างหากรัชกาลที่ 6ต่างหากแต่ตอนนี้รวมไว้ก่อนไว้ถ้าได้มาแล้วก็ค่อยแยกถ้าได้มาเพิ่มเหรียญนี้สวยค่ะทุกคนเหรียญนี้เหมือนประมาณว่าเขาเลี่ยม กรอบไว้อะค่ะเพราะว่าเหรียญเขาไม่สึกเลยแล้วสภาพผิวเดิมๆด้วยมีผิวด้วยนะคะเหรียญนี้ค่ะเห็นไหมคะมีผิวด้วย ลักษณะเหมือนประมาณน่าจะ เลี่ยมกรอบไว้นะคะไม่โดนอากาศไม่โดน ไม่สึกอะค่ะ เหรียญนี้จะไม่สึกแต่เขามีห่วง ไม่เป็นไร จะสึกจะชำรุดแบบไหนนะคะป้านาถรับได้ค่ะป้านาถซื้อเก็บ แต่ละมีคนมาขอมาเลือกเยอะค่ะมาแบ่งไปถ้าป้านาถไม่แบ่งนะป้านาถเกินไปนานละครบไปนานละอันนี้เมื่อวันอังคารที่ตลาดก็มี FC เขาก็ มาซื้อเหรียญที่ร้านแล้วเขาก็มาขอเขามาเลือกเอาเฉพาะเหรียญที่มีรอสอไปป้านาถก็แบ่งให้ค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรเหรียญที่มีรอสอเพราะมันป้านาถไม่ได้เก็บไม่ได้เน้นเก็บไว้ขาย ต่อนะคะเก็บ เป็นเงินนะคะเก็บเป็นเนื้อเงินเก็บเป็นเงินเก็บ ค่ะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีรอสอหรือไม่มีรอสอ อันนี้ก็121 121ตัวเล็กจะมีตัวเล็กตัวใหญ่เนาะ เหรียญแรกในเป็นเหรียญเนื้อเงินเหรียญเมื่อก่อนเขาผลิตจากเนื้อเงินนี่เหรียญแรกของที่เป็นรูปเหรียญรูปลักษณะที่เป็นเหรียญเพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นพดด้วงใช่ไหมคะพดด้วงที่เป็น ลักษณะเหมือนตัวด้วงอ่ะเขาเรียกเงินพดด้วงเนาะลักษณะเป็นตัวด้วงอ่ะแหละ เรียกเงินพดด้วงพอจากเปลี่ยนเป็นเงินพดด้วงก็จะมาเป็นอันนี้ค่ะเหรียญกลมแบนลักษณะเป็นสากล รูปร่างแบบนี้นะคะ ก็ยังผลิตไม่ทันใช้อยู่ดีนะคะเหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญแรกรัชกาลที่4พระมหามงกุฎช้างในพระแสงจักรแล้วก็จะต่อจากเหรียญนี้ก็จะเป็นรัชกาลที่5ที่ยังไม่มีอ๋อเนี่ยเจอแล้วค่ะรัชกาลที่5ที่ยังไม่มี พระบรมรูปพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ประทับที่เหรียญ ด้านหลังนี่คือเป็น ตราประจำแผ่นดินนะคะตราประจำแผ่นดินส่วนด้านนี้ก็คือตราประจำของรัชกาลนั้นๆนะคะรัชกาลที่5อันนี้ก็ตราของประจำรัชกาลที่4ค่ะนี่ก็ตราประจำรัชกาลที่6อย่างนี้ค่ะ รัชกาลที่5ที่4ที่5ที่6เหรียญ1บาทค่ะเขาจะมีเท่ากันแล้วก็เก็บเลยนะคะได้รัชกาลไหนมาแล้วก็เก็บมารวมไว้ ก็จะมีเกินบ้างหมายถึงน้ำหนักนะคะจะมีขาดบ้างอันนี้น่าจะเกินเพราะว่าสภาพเขาสมบูรณ์เพราะเหรียญรัชกาลที่5ส่วนมากเขาจะเกินนะคะจะเกิน15 กรัมอะค่ะ1491ค่ะขาดนะคะ14 14 85เพราะเป็นเหรียญส่วนมากเป็นเหรียญผ่านการใช้งานเหรียญเขาสึก14 5หรือจะเป็นที่พื้น มีส่วนนะคะถ้าพื้นไม่เรียบ14 89 เนี่ย15 23เหรียญนี้15 23โอ้เหรียญนี้สวย สวยแล้วเงินดีด้วยเห็นไหม ลงมา10เหรียญ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะหยิบนั่นไปเลยไม่ต้องเลือก สึกบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 149ค่ะไม่ถึง150นะคะ 149.29เนี่ยค่ะพอปนัดบังคือแสงเข้าตาเลยปนัดมองไม่เห็น1 1 4 149นะคะ10เหรียญเอาลงมาอีก10เหรียญหนึ่ง ไม่ถึง15ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเกิน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 10 1491ค่ะ น้ำหนัก10เหรียญ10เหรียญ1491ลงเหรียญเดียว14 81ถูกละนะคะเพราะฉะนั้น เราจะให้ได้กิโลใช่ไหมคะเราก็จะต้อง67เหรียญ จะครบ1กิโล67คูณ15สิ15คูณ67ถ้า15เต็มก็จะเป็น 1,000 กับ 5 กรัมนะคะเพราะถ้าเราเก็บไว้เงี้ยเรากลัวเดี๋ยวจะขาดแล้วก็เก็บอาจจะ67หรือ68เหรียญใช่ไหมคะ แล้วก็เก็บเพราะป้าน่าจะเก็บไว้ทีละกิโล นะคะเก็บ ตอนนี้เราซื้อทองไม่ได้เนาะทองเขาแพงมากแล้วก็ซื้อเป็นเงินแล้วกันเป็นเหรียญเงินถ้าเหรียญเงินซื้อแล้วก็ คือได้สองอย่างเนาะได้ขายเป็นเนื้อเงินก็ได้ได้ขายเป็นเหรียญ ก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผลิตจากเนื้อเงินนะคะเป็น ใครทันใช้บ้างคะแบบเนี้ย ป้านาไม่บอกว่าเป็นอะไรนะป้านาจะถามว่าใครรู้จักบ้างใครทันได้ใช้บ้างเอางี้ค่ะ เนี่ย ใครทันได้ใช้บ้างใครรู้จักบ้างคะ หรือใครอยากให้ป้านาลองให้ดูไหม เนี่ยป้านาเกิดทันนะ ใครเกิดทันไหม ใครเกิดทันไหม แล้วรู้ไหมว่าเขาทำอะไรเขาไว้ทำอะไร เนี่ย เห็นมีแฟชั่นเนาะเขาเอาไปใส่เขาไปสวม กับผ้าไทยอะ สวมคออะเป็นอุบะ ก็โอเคนะ ก็ได้อยู่ เข้ามาสวมเป็นอุบะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะมาพูดมาคุยกันเฉยๆว่ามาให้แบ่งปันกันรับชมเหรียญนะคะเหรียญรัชกาลที่5ที่6ที่4ค่ะเหรียญตั้งแต่รัชกาลที่4ที่5ที่6มาแบ่งปันกันให้รับชมนะคะช่วงนี้นะคะป้านาขอแนะนำเลยนะคะทุกคนขอแนะนำให้เก็บ เหรียญ เงินค่ะ มีอนาคตแน่นอนเพราะตอนนี้เงินเขาราคาเขาตามทองค่ะทอง เขาไปไกลนะคะเรา ก็เก็บคนที่มีกำลังก็เก็บได้นะคะแต่ถ้าอย่างเราอ่ะกำลังไม่ถึง ไม่พอแล้วเราก็ชอบเหรียญพวกเราทุกคนอ่ะ ที่นักสะสมอะนะ FC ป้านาถอ่ะจะคือรักเหรียญอยู่แล้วก็ถือโอกาสซะเลยเก็บเหรียญที่เป็นเงินเราก็ได้มีความสุขสองอย่างเลยเราก็ได้เป็นเงินโลหะเงินเก็บแล้วเราก็ได้เหรียญที่เราชอบด้วยที่เรารักด้วยใช่ไหมคะถ้าอย่างซื้อทองมาแล้วก็เป็นแท่งทองเฉยๆเราก็ไม่ได้มาชื่นชมแบบนี้ใช่ไหมคะก็อาจจะไปใส่เซฟหรือว่าไปเก็บไว้อย่างดีอะไรเงี้ยทองเป็นแท่งอะนะที่เราซื้อกันเราก็จะเก็บไว้อย่างดีก็ไม่ได้เอามาชื่นชมแต่สำหรับเหรียญน่ะเดี๋ยวว่างๆแล้วก็เอามานั่งดูมานั่งส่องเนี่ยดูพศดูรศดูโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็มีความสุขนะคะหรือว่างๆใครอยากล้างก็ล้างไปเลยใครอยากเช็ดก็เช็ดขัดก็ขัดอะไรเงี้ยค่ะเป็นเหรียญของเราเราไม่ว่ากันอยากล้างก็ล้างใครเขาบอกว่าอย่าไปล้างนะไม่เป็นไรของเราเองอยากทำอะไรก็ทำไปเลยเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากค่ะแนะนำให้เก็บ มีอนาคตแน่นอนป้านาว่าไม่ลงค่ะ คิดว่าไม่ลงไม่ลงแน่นอน มีแต่จะขึ้น มีแต่ขึ้นไปหน้านะไม่ลงนะคะเก็บเลยค่ะทุกคนใครมีโอกาสเก็บเลยค่ะก่อนที่เขาจะนำไปหลอมหมด ก่อนที่เราจะไม่มีให้เก็บ นะคะเขาจะไปหลอมหมดแล้วเราจะไม่เหลือให้เราเก็บนะคะโอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ